สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้ Pisamai อยู่ในสวนค่ะทุกคน เดี๋ยวพามาดูสวนแล้วก็จะไปเก็บมะนาว เดี๋ยวพาทุกคนชมรอบๆสวนก่อนนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆสวนก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเก็บมะนาว เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อันนี้มะนาวค่ะทุกคน <coughs> เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนนี่ตัด <coughs> ใบมันเมื่อกี้ยังไม่ได้เก็บ ฝนเหมือนจะตก นี่ ดูมะม่วง อันนี้ลงมะม่วงต้นเล็กไว้ทุกคนเนี่ยมันแตกยอดแล้ว น่าจะรอดอยู่เนาะ ประมาณนี้ นี่อีกต้นหนึ่ง โอ้ อากาศ ทุกคนดูกล้วย อันนี้ดงกล้วย มะละกอ มะละกอกำลังจะโต มันหมดไปรุ่นหนึ่งแล้วเนี่ย มันโตขึ้นมาใหม่เนี่ย ดกดก อันนี้มะนาว มันเก็บลูกมันไปเมื่อไอ้นี่เองเนี่ย เก็บลูกมัน ขีบยอดมัน มันจะได้ไม่ต้องแบบเลื้อย ให้มันเป็นพุ่มๆไว้ <coughs> ดูคลองทุกคน คลองรกมากเลยมีผักตบ นี่ดูต้นกล้วย กล้วยเยอะเนาะ ต้นกล้วยนี่ดีเนี่ยปลูกต้นเดียวเนี่ยมันแตกกิ่งแตกก้านมันออกดีดี นี่ สวัสดีทุกคนค่ะ นี่สวนในสวน Pisamai พาทุกคนเข้าสวนวันนี้ สวน Pisamai อันนี้ต้นสะเดา สะเดาแบบเยอะมาก นี่ดูกล้วยต้นนี่กล้วยมันหัก พอดีเข้ามาเจอเลยตัดไว้เนี่ยเครือหนึ่ง7 หวี มีอยู่7 หวี <coughs> มันไม่ค่อยงาม กีบมันออกมันจะได้แตก ยอดมันไม่ค่อยสวย นี่ดูมะนาวทุกคน นี่ลูกนะ พันธุ์นี้ก็น้ำดีอยู่นะ ทำกับข้าวก็ดีอยู่มันใส่น้ำพริกก็ใช้ได้อยู่ รสชาติดี มันเปรี้ยวแต่ว่ามันไม่ได้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวจืดเปรี้ยวอร่อยพอๆกับมะนาวแป้นน่ะแต่ว่านี่มันเป็นพันธุ์มะนาวไข่ นี่มาดูต้น ตรงนี้ ลูกดก เนี่ย อันนี้เนี่ยมันไม่ได้แดดทุกคน ต้นไม้ไอ้ต้นสะเดาบังมันก็เลยเป็นลูกแบบเนี้ย จริงๆถ้ามันได้แดดเนี่ยลูกมันจะเขียวๆนี่มันออกสีน้ำตาลอ่ะเพราะว่ามันไม่สมบูรณ์ สงสารมันเนาะเนี่ย มันยังไม่มีน้ำนะเนี่ยอันเนี้ย เดี๋ยวจะพามุดใต้นี้ นี่มุดใต้ต้นมะนาว อุ้ย เดี๋ยวนะ นี่ มานั่งเล่นใต้ต้นมะนาวทุกคน นี่ดูลูกมันนะ ยกดกเนี่ย ลูกเยอะอยู่ ลูกนี้น่าจะเก็บได้แล้ว ดูสิ เดี๋ยวจะมุดนะ นี่มุดใต้ต้นมะนาว <laughs> หนามมันก็คม เดี๋ยวนะทุกคน อุ๊ย เดี๋ยวจะเอาลูกนี้ เพราะว่ามันน่าจะเก็บ <coughs> ลูกอื่นยังไม่น่ามีหนาม นี่ต้องเอาตรงนี้ เดี๋ยวนะ หนาม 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 เดี๋ยวใจเย็นๆ อุ้ย ลูกนี้กับลูกนี้ นี่ อุ้ย เดี๋ยวนะลูก อุ้ย ตายละ เกี่ยวเสื้อ เอาออกไม่ได้ ดีนะใส่เสื้อแขนยาว เข้าสวน หายไปเฉย ไหนอะ ฮัลโหลทุกคนอย่าเพิ่งออกไปนะ คืออะไรอะ ภาพเบลอ ค่ะ ค่ะ ขอโทษนะคะ ภาพเบลอใช่ไหม เข้าไม่ได้แล้วอ่ะ มันทำไมมัน ได้ไหม คืออะไรอะ โอ้ย มันไลฟ์ไม่ได้แล้ว ขออภัยค่ะทุกคน ไลฟ์ไม่ได้ ไลฟ์ไม่ไป ไม่มีภาพอะ คืออะไรคะ ลงก่อนนะทุกคน ขออภัยค่ะ เดี๋ยวไลฟ์ใหม่วันอื่นเนาะ บ๊ายบายค่ะ เห็นภาพ Pisamai ไหมเนี่ย อ้าว มีภาพแล้ว <laughs> โอ้ย ตายแล้ว เมื่อกี้ทุกคน อึ๊บ นี่ เก็บมะนาว ตอนนี้ยืนงงอยู่ในดงมะนาวทุกคน <laughs> ตอนนี้ Pisamai ยืนงงอยู่ในดงมะนาว นี่ดงมะนาว นี่อยู่ใต้ต้นมะนาวเลยนะ อยู่ในซุ้มมะนาว นี่คือมะนาว นี่คือต้นมะนาว ตอนนี้ Pisamai ยืนงงอยู่ในต้นมะนาว อยู่ในดงมะนาวค่ะทุกคน สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่ทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ อุ้ย เดี๋ยวนะ เก็บลูกนี้ ลูกไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าเหมือนมันจะเหลือง เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันร่วง ร่วงเสี่ยงเสียดาย เดี๋ยวเที่ยวหน้าค่อยมาเก็บใหม่ เยอะอยู่เนี่ย เยอะเยอะเนี่ยมะนาวเยอะมาก อันนี้ไม่ได้ปลูกไว้ขายนะทุกคน ปลูกเพื่อว่าได้ปลูก <coughs> ถ้ามันโตเราก็ได้กินผลผลิตมันแค่นั้นเอง แต่บังเอิญมันวันปีนี้มันกลับเยอะด้วยนะ ปีนี้มันดกด้วยนะ ออกทุกต้นเลยอะ่ะ นี่มันออกทุกต้นเลย แล้วมันจังหวะที่แบบมะนาวมันถูก เราทำอะไรกันไม่ได้เนี่ย เราก็เก็บไว้แค่เอาไป กันมันร่วง บางทีมันร่วงก็มาเก็บ แล้วก็เอาไปคั้นเอาน้ำมัน คั้นน้ำมันแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นไว้ใช้ อุ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวพาทุกคนดูรังนก นี่ทุกคนดูรังนกนะ ทึ่งกับความที่เป็นรังนกอ่ะ มันน่ารักมากเลยอ่ะ มันมีไข่ป่ะเนี่ย นี่มันรังนกอะไรอ่ะทำไมมันฉลาดอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ เนี่ยมันทำรังแบบเหมือนคนเอามาแบบเอามามัดน่ะ มันเข้าใจทำนะเนี่ยมันเป็นรังน่ารักมากเลยอ่ะ แต่มันยังไม่มีอะไรนะ เราไม่ได้ไปทำลายมันนะ ให้ดูเฉยๆ เนี่ยดูดิน่ารักมากเลย <laughs> เนี่ยดูข้างในมัน ดูข้าง เนี่ยดูดิ เหมือนมนุษย์ทำอ่ะ น่ารักสุดๆเลยอ่ะ ดูสิ มันไปเอาใยอะไรมาไม่รู้ขาวๆอ่ะ นกอะไรยังไม่รู้เลย มันมีรังนก แล้วก็อันนั้นรังเล็ก มันมีรังใหญ่ของมันอยู่ตรงนู้นนะ แถวนี้มันจะเป็นธรรมชาติ เช้ามาก็จะได้ยินเสียงนกเสียงกาทุกคน เสียงกาก็ได้ยินนะ เสียงกาก็มี นกกาเหว่า นกเขา <coughs> นกเขามันส่วนมากมันจะมาเป็นคู่ มีน่าเขาบอกว่านกเขาคูมันจะมาเป็นคู่จริงๆนะทุกคนเวลามันไปไหนมันจะไปด้วยกันเป็นคู่ๆอ่ะ เมื่อก่อนมันเคยมาทำรัง มันมาทำรังอยู่ในบ้านมันจะมาทำอยู่ตรงคานขื่อที่บ้านอ่ะข้างนอกอ่ะ พอมันใกล้จะทำใกล้จะแบบฟักไข่อ่ะมันก็จะมาทำรังตลอดเลยนะพอมันฟักเอาลูกมันได้ลูกมันไม่เกิน2 ตัว บางทีมันก็ทำ บางทีมันมาทำนะบางทีรังมันก็ ไม่ใช่มันไข่แล้ว มันแบบ คือบางทีมันเข้ามันบินเข้าบินออกอ่ะมัน ขามันอาจจะไปโดนไข่มันอ่ะหล่นมาแตกก็มี <coughs> บางทีมันก็ฟักได้ลูกมันเป็นตัวได้2 ตัว3 ตัว พอมันฝึกลูกมันบินแข็งแล้วมันก็พาลูกมันไปเราก็ไม่ได้ว่าอะไรมัน แต่เวลามันไปโคตรคิดถึงมันเลยมันน่ารักมากเลยนะลูกมันอ่ะมันก็เดียงสาเหมือนคนนี่แหละ เหมือนเด็กน้อยอ่ะเห็นแล้วน่ารักอ่ะ แต่พอมันไปเราก็คิดถึงมันแต่เราก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เขาก็พาลูกเข้าไป เราก็ตามดูว่าเขาจะพาลูกไปไหนอ๋อเขาไปอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวปีกแข็งก็สอนให้ลูกก็บินบนต้นไม้ บินตามกิ่งไม้อ่ะเราก็ไปแอบดูว่าเขาพาลูกเขาไปไหน อ๋อก็สอนให้ฝึกลูกบินตามกิ่งไม้บินเกาะตามกิ่งไม้อ่ะ แล้วก็ดีจัง ธรรมชาติเนาะ แต่พักนี้ไม่ได้มาเพราะว่า <laughs> ลูกเขยมาอยู่แล้วเขากลัวลูกเขยไม่กล้ามาทำรังเมื่อก่อนเราอยู่คนเดียวเขาชอบ เราไม่ได้อะไรเขาไงก็ปล่อยให้เขาอยู่ แต่พอเขามีลูกเขาก็พาลูกเขาหนีไป พอก็จะ ไข่อีกจะท้องจะฟักไข่อะมันก็มาทำรังอีก <coughs> นกเนี่ยมันเป็นนกที่มันเป็นอะไรที่ฉลาดนะทุกคนเวลามันจะทำรังเนี่ย ไอตัวเมีย จะเป็นคน ไม่แน่ใจนะว่าเป็นตัวเมียหรือตัวผู้มันจะมีตัวหนึ่งอ่ะบินไปเอาหญ้า บินไปเอาไอ้พวกหญ้าแห้งอ่ะ บินเอามาแล้วก็ให้ตัวอีกตัวหนึ่งที่อยู่อ่ะ เป็นคนสานรังอ่ะสานรังมันอ่ะ เราก็เฝ้ามองมันอ่ะมันวิถีของมันทำไมมัน ทำอะไรมันทำไมมันดีจังมันฉลาดอ่ะ ดูมันแบบสามัคคีอ่ะผัวหรือเมียก็ไม่รู้เราไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียที่มันไปเอากิ่งไม้เอาหญ้าแห้งเอาอะไรอย่างเงี้ยมาให้อีกตัวหนึ่ง มันทำรังอ่ะแล้วมันก็ไข่ พอมันรู้กำหนดของมันเนี่ยมันจะหารังแล้วทำรัง <laughs> เล่าให้ฟังเห็นนกที่มันมาทำที่บ้านอ่ะก็เลยเอามาเล่าให้ทุกคนฟัง มันน่ารักนกเขา แต่นกเขาแถวนี้ไม่ค่อยขันนะมันจะเสียงอึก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 เฉยๆมันจะไม่นกเขามันจะไม่ขันแบบ ขันเพราะๆที่เราแบบตื่นขึ้นมาแล้วได้ยินมันขันขันน้อย โอเคครับทุกคนนี่มะกอเก็บเอาไว้ยังไม่ได้ เก็บเอาไว้ไปตำ โอเคเล่าสัพเพเหระ โอเคนะทุกคน เล่าสัพเพเหระทุกคนฟังวันนี้ ประมาณนี้ค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะโอ้มีคนดูตั้งเยอะเนี่ย เล่าต่อไหมเนี่ย <laughs> ดูต่อไหมทุกคน <laughs> ดูต่อไหม Pisamai ชอบเล่านะ เล่าอะไรที่เห็นแล้วมันชอบเอามาเล่าให้ฟังอ่ะชอบนก นกมันน่ารักอ่ะ มันมาทำรังที่บ้านไง นกเขา แถวนี้มันจะมีนกเขาถ้าเขาบินเขาจะบินคู่กัน เวลาเขาบินเขาจะบินคู่กัน เขา ตัวหนึ่งไม่รู้ไปเราไม่เคยศึกษาว่าเป็นตัวผู้หรือตัวเมียมันจะเป็นคนบินมาเอา กิ่งไม้แห้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วอีกตัวนึงก็จะเฝ้าอยู่ตรงที่มันจะทำรัง มันค่อยขยันเลยนะมัน จะคาบที ละกิ่งทีละก้านอ่ะมันก็จะเอามาแล้วมันก็ไปเอาใหม่มันเอามาไปเอาใหม่ทั้งวี่ทั้งวันมันจะทำงานอยู่งั้นน่ะทั้งวันจนกว่ามันจะทำรังเสร็จอ่ะ พอมันทำรังเสร็จก็อีกตัวหนึ่งก็ฟักไข่พอตัวเมียน่าจะอยู่ที่รังแล้วก็ฟักไข่ตัวผู้ก็ไปหาอาหาร ก็น่ารักเลยทุกคนพอเขามีลูกนะ พอลูกเขาบอกเขาฟักได้ลูกมานะบางทีมันก็มีไข่ร่วงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราก็เสียใจตามนะ แต่เราไม่เคยทำร้ายเขานะก็ปล่อยเขามาทำรังอยู่ที่คานในบ้านอ่ะคานข้างนอกบ้านมันจะมีคานที่มันเป็นแอ่งๆมันก็จะหาหญ้ามา วางแล้วมันก็ไข่ มันพอเขามีลูกนะลูกเขาโคตรน่ารักเลยพยายามฝึกบินในคานก่อน เกาะกระโดดเกาะตรงคานตรงนู้นตรงนี้พอสักพักเอ้ยเราแอบดูเอ้ยหายไปแล้วอ่ะ มันหายแล้วก็ใจหายเลยโคตรคิดถึงเลยอ่ะแล้วก็พยายามตามหาว่ามันไปไหนนะอ๋อนี่มันมีอยู่วันหนึ่งเห็นเขาแบบกำลังฝึกลูกเขาบินอยู่ตามต้นไม้อยู่หน้าบ้านนี่แหละต้นไม้ใหญ่มันจะมี ฝึกบินอ๋อเราก็โล่งอกแล้วอ๋อก็พาลูกเขามาฝึกบินอยู่แถวนี้แหละให้ลูกเขา ปีกก็จะได้แข็งแรงไง เขาก็พอเขาแข็งแรงเสร็จเขาพอเขาเริ่มโตเขาก็ปล่อยหาอยู่หากินเป็นธรรมชาติของนกอ่ะ ตอนที่เขาแบบเล็กๆอ่ะเขาจะคอย ประคบประหงมลูกเขาดีมากเลยนะทุกคนพอสักพักเขาก็ปล่อย เหมือนพวกแมวอย่างเงี้ยเหมือนแมวเหมือนแมวเหมือนหมาอย่างเงี้ยแต่หมามันดีอย่างหนึ่งที่มัน เวลา เขามีลูกเนี่ย หมาไม่ค่อยทิ้งลูกนะ จนโตมันก็ไม่ค่อยทิ้งนะมันก็จะไปไหนมันก็จะไปด้วยกันถ้าสมมติว่าเราเลี้ยงในคอกในบ้านเดียวกันน่ะมันก็จะรักกันน่ะมันก็จะอยู่ด้วยกันแต่ถ้าแมวเนี่ยถ้าสมมติว่า มันคลอดลูกแล้วได้ประมาณเดือนหรือ2 เดือนอย่างเงี้ย พอสักพักหนึ่งอ่ะมันจะเริ่มทิ้งลูกมาแล้วนะมันก็จะไปท้องแมวมันจะท้องง่าย มันก็จะไปท้องใหม่แล้ว ท้องง่ายแล้วพอสักพักหนึ่งมันก็จะลืมลูกมัน มันก็จะจำคอกมันไม่ได้แล้วอะแมวมันจะเป็นแบบนั้นอะ มันจะลืมลูกมันไม่เหมือนหมา <laughs> โอเคครับทุกคน ยังมีคนอยู่หกคน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว Pisamai ลงก่อนนะ เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน ตอนนี้ บ๊ายบายทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ยังอุตส่าห์ฟังนะ <laughs> ไลฟ์นานๆเข้ามาไลฟ์ในนี้ เดี๋ยววันไหนมีโอกาสเข้ามาไลฟ์ใหม่นะทุกคน ขอบคุณติดตามช่อง Pisamai ด้วยนะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ ลงละ